ก่อนอื่นครูสวัสดีนักเรียนอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันที่2ใช่ไหมที่เราได้เรียนออนไลน์แบบนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปครั้งหนึ่งก็มีเข้ามาแค่อยู่3คน4คน วันนี้ก็เข้ามา4คนอีกเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็คือนักเรียนเห็นใบงานแล้วที่ครูแชร์อยู่หน้าจอเห็นไหมครับ ก็คือใบงานวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งครูได้แจกให้นักเรียนไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนนี้นักเรียนดูเราถึงเรื่องการหารนะครับการหารระหว่างจำนวน4หลักกับ2หลักนักเรียนดูในโจทย์ตัวอย่างเห็นไหม ในโจทย์ตัวอย่างตอนนี้มันคือโจทย์ก็คือ 1,320 หารด้วย20ใช่ไหมครับ โจทย์ของหนูเหมือนครูไหมครับ ดูโจทย์ตามนะทีนี้ เราก็จะมาตั้งโดยวิธีทำก็คือวิธีหารยาวในรูปในหน้าจอเลยนักเรียนดูครูก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับเอาตัวเลขเนี่ยตัวตั้งก็คือ 1,320 ตั้งแล้วก็ใส่เครื่องหมายหารยาวแล้วก็หารด้วย20เห็นไหมครับ หารด้วย20ดูในใบงานตามไปนะครับ เนยมายัง ตอนนี้เนยอยู่ไหมครับ
ดาไม่อ่านค่ะ
ดาไม่อ่านก็ไม่เป็นไงลูกเนยก็ เรียนไปใครไม่เข้าก็ไม่เป็นไงลูกเขาอาจจะมีธุระอยู่ก็ไม่เป็นไง มาถึง ทันไหมเนยทันไหมลูก มาดูต่อนะครับ หารด้วย20อันดับแรกครูเคยสอนตอนป.3 แล้วจำได้ไหม เราไล่เป็นทีละหลักเข้าใจไหมครับเริ่มแรกก็คือเลข1ก่อน20หาร1ได้ไหมลูก ได้ไหม
ได้
ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ถูกต้องเราก็ใส่ศูนย์ข้างบนถูกต้องไหมครับเหมือนตัวอย่างเห็นไหมลูก
ค่ะ
ใส่ศูนย์ข้างบนแล้วทีนี้เราก็ไล่ไปอีกตัวหนึ่งก็คือ20หาร13ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่า20มันทำไมมากกว่า13ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ใส่ศูนย์ข้างบน ถูกไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปทีนี้เราก็กลายเป็น เปิดมาเป็นอีก3ตัวก็คือ132ทีนี้มันหารได้แล้ว เราดูซิว่า20เนี่ยไปคูณกับอะไร ได้132หรือใกล้เคียงมากที่สุด ในตัวอย่างเขาก็เอาคูณอะไรให้ดู
6ค่ะ
คูณ6คูณ6ได้เท่าไหร่ลูก
120
120เขาก็ใส่ให้ดูแบบนี้เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับทีนี้เขาก็เอาลบกันใช่ไหมครับ ลบกัน เหลือเท่าไหร่132ลบ120ลบเหลือเท่าไหร่ลูก
112ค่ะ 112
เอาไม่ลองคิดในสมุดให้ดี132ลบ120
12ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เหลือ12แล้วเราก็กระจายก็คือดึงศูนย์ตัวหลังสุดลงมาถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็น120ตามรูปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทันไหม
ทันค่ะ
ทันไหมครับ ผู้ผาทันไหม
ทันครับ
ทันนะ เนยทันไหม
ทันค่ะ
มันก็จะเหลือ120พอเราลบกันแล้วเราดึงศูนย์ลงมาได้120ทีนี้เราก็เอา20ไปคูณอะไรอีกได้120ก็คือคูณ6เหมือนเดิม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คูณ6ก็เอา6ขึ้นไปใส่ตรงข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เอา120มาที่ผลคูณได้มาลบกัน ลบกันก็จะได้อะไรได้0ทีนี้มันก็จะไม่มีเศษแล้วข้อนี้คำตอบของมันคือเท่าไหร่ คำตอบเอาตรงไหนมาตอบ จำได้เปล่า
16
เอา66มาตอบใช่ไหมครับตรงข้างบนเนี่ย66มาตอบใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่าง เข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจบอกครูครูจะอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่ง ทันไหมครับ ไม่มีใครสงสัยอะไรนะ มีไหม
ค่ะ
ไม่มีไปทีนี้เราครูจะเลื่อนไปแบบฝึกหัดของเราแล้ว แบบฝึกหัดของเรา ครูให้ข้อเดียวนะครับให้